สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพาชม วัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ พระเกจิอาจารย์ท่านนั้นก็คือหลวงพ่อเสือดำหรือหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปเมื่อต้นปี 2565 นี้เองนะครับ ประวัติของพระเกจิอาจารย์ท่านนี้มีประวัติ ที่น่าสนใจมาก ตามประวัติได้เล่าว่าท่านนั้น เป็นอดีตขุนโจรชื่อดัง ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองและ มีประวัติเคย ยิงปะทะกับ พลตำรวจเอกขุนพันธรัตน์ราชเดช ซึ่ง เป็นเสือเพียงคนเดียวที่ขุนพันธ์นั้นไม่สามารถที่จะปราบลงได้และ ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงในยุคปัจจุบัน ซึ่งตามประวัติ ที่เป็นเรื่องเล่า ก็ได้มีการเล่ากันว่าท่านนั้นมีคาถาอาคม สามารถ แคล้วคลาดล่องหนหายตัวจากการไล่ล่าของตำรวจในยุคนั้น ซึ่ง ไม่มีตำรวจคนไหนที่จะสามารถทำอะไรท่านได้ หลังจาก ท่านตัดสินใจกลับเนื้อกลับตัว และเลิกเป็นเสือทำให้ท่านนั้น หันเข้าหาร่มกาสาวพักตร์ ด้วยการ บวชตลอดชีวิตของท่าน ตามประวัติที่เป็นที่เลื่องลือทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามากราบท่านมากมาย ท่านจึงได้สร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง แจก ประชาชน ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดูแลทุกสุขของประชาชน วัตถุมงคลที่ผมจะมาให้ดูในวันนี้เป็นเพียง ตัวอย่างบางส่วนนะครับ วัตถุมงคลชิ้นแรกก็คือที่ผมมีไว้ คือเหรียญ ผมไม่ทราบว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเสือดำ รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทำ ไว้เยอะมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นั้น จะ เป็นเหรียญที่ มีอักขระเลขยันต์อยู่ด้านหลัง ผมห้อย ติดตัวประจำนะครับ ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวจากการห้อย เหรียญหลวงพ่อเสือดำองค์นี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ เพื่อไปโรงเรียน ระหว่างที่ผมกำลังกลับรถเพื่อที่จะ เข้าทางเข้าโรงเรียนนั้น ขณะช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถติดไฟแดงและ เป็นจังหวะไฟเขียวพอดีทำให้รถนั้นเริ่มขยับตัวทันทีที่ผมกำลังจะ ข้ามฝั่งเพื่อเลี้ยวเข้าโรงเรียนนั้น ได้มีรถกระบะคันหนึ่งได้แซงรถยนต์ที่อยู่ด้านหลังผมมาทางด้านซ้าย ซึ่งจังหวะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ผมอยู่เลนซ้าย ซึ่งเป็นเลนของรถมอเตอร์ไซค์อยู่จังหวะพอดีทำให้ผมนั้นหักหลบได้อย่างฉิวเฉียด และผมเองก็ได้พลาดท่า เสียหลักไปเกี่ยวกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งทำให้ผมนั้น ล้มและบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมจำไม่มีวันลืม และผม จึงเชื่อว่าที่ผมรอดมาได้ในวันนั้นนั้นเป็นเพราะเหรียญของหลวงพ่อเสือดำองค์นี้ นะครับ มากันที่วัตถุมงคลชิ้นต่อไปนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมชอบ เป็นการส่วนตัวนะครับ คือตะกรุด ขนเสือ เป็นตะกรุดที่ให้คุณทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี มีมหาอำนาจและ เสริมดวงนะครับ ตะกรุดชิ้นนี้นั้น ผม บูชามาองค์ละ 80 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตะกรุดที่สวยนะครับ เป็นด้านในจะประจุขนเสือมหาอำนาจนะครับ ซึ่งเป็นตะกรุดที่แบบ ถือว่าแบบถ้ามีพกติดตัวไว้ถือว่าทำให้แคล้วคลาดนะครับ วัตถุมงคลชิ้นต่อไปก็คือ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์ เขียนว่ามะอะอุนะครับ ซึ่งเป็นยันแคล้วคลาดนะครับ มีอยู่2องค์ด้วยกันเป็นพระสมเด็จที่หลวงพ่อเสือดำท่านได้จัดสร้างไว้นะครับ และวัตถุมงคลชิ้น ต่อไปครับก็คือผ้ายันนะครับ ผ้ายันก็จะ เป็นผ้ายันสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะเป็น ลักษณะ มีพกติด รถติดบ้านไว้ก็จะช่วยป้องกันอันตรายแคล้วคลาดนะครับ และ เสริมเรื่องการทำมาค้าขาย การสร้างอาชีพนะครับ เพิ่มเมตตามหาเสน่ห์ทำให้ มีความน่าเชื่อถือมีความเมตตา พูดถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวีศักดิ์นั้นถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ ในหมู่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งเป็นที่เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจและทำให้มีความเชื่อมั่นในการที่จะ ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ